ส่วนนักร้องหนุ่มคนนี้ค่ะ ต้องยกให้เป็นหนุ่มหล่อทั้งกายและใจจริง ๆนะคะสำหรับน้องนุ๊กธนดลค่ะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโหน้องเนี่ยทำงานหนักแบบแทบจะทุกวันจนไม่มีวันหยุดเลยนะคะ เพื่อให้ครอบครัวเนี่ยได้อยู่กันแบบสบายๆนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็ก่อนหน้านี้เนี่ยน้องนุ๊กเขาตั้งใจนะคะทที่จะทดแทนบุญคุณนะคะของคุณพ่อคุณแม่ โดยการสร้างบ้านไว้ให้ท่านค่ะ ก็เป็นบ้านหลังสวยๆเนาะไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องโตอะไรมากมายค่ะ แล้วก็ไม่ได้สร้างเป็นแบบบ้านสองชั้นด้วยนะคะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไม่ชอบขึ้นไปบนบ้าน ก็เลยสร้างแบบชั้นเดียว แล้วก็ล่าสุดค่ะน้องนุ๊กเนี่ยก็ได้ออกมาโพสต์รูปบ้านหลังใหม่นะคะ ผ่านทาง Facebook ค่ะทุกคนค่ะ ให้แฟนๆได้ดูกัน พร้อมเขียนแคปชั่นว่านกน้อยสร้างรังแต่พอตัว เออ พอตัวไหมแม
อ่่าบ้านสวยนะ
นี่ขนาดแบบยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทั้งหมดนะคะ เรายังมองเห็นถึงความเฮ้ยมันดูมีความ modern มันดูมีความอบอุ่น
อ่าแค่เห็นโครงนะ
ใช่นะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ยังเขียนข้อความใต้โพสต์อีกค่ะว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ รอมาขึ้นบ้านใหม่นะ นี่เลยโอ้ ก็เชื่อว่าแฟนๆก็คือรอคอยนะคะ ที่จะมาขึ้นบ้านใหม่แล้วนะทุกคนค่ะ นอกจากนี้นะไม่ได้อัปเดตในเรื่องของตัวบ้าน ยังมีการอัปเดตในเรื่องของถนนถนนด้วย ถนนก็คือแบบอ่าเป็นตรงฟาร์มสิริแววนะคะ ทุกคนค่ะน้องก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยกำลังจะมีถนนดีๆแล้ว FC ที่เข้ามาเนี่ยรถจะไม่เปื้อนแล้วนะจ๊ะ เออ ก็จะมีถนนเป็นเรียกว่าเป็นถนนคอนกรีตนะคะ แบบแบบสบายๆวิ่งกันแบบไม่ต้องมีโคลนกันแบบเยอะแยะมากมายเลย นี่เป็นไงแม่ เขาก็ทุ่มทุนทุ่มเทเพื่อแฟนๆ
อ่า
มากๆเลยทีเดียวนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ส่วนในช่วงของวันแม่ค่ะ ก็เรียกว่ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักนะคะ เกิดขึ้นนะให้พวกเราได้เห็นกันเนาะก็อย่างที่บอกกันไปว่าน้องเนี่ยก็ทำงานค่อนข้างเยอะ วันหยุดก็จะแบบ น้อยหน่อย แต่พอมีวันหยุดปุ๊บนี่เลยค่ะ เขาก็ไปหาครอบครัวที่เขารักนะจ๊ะทุกคนจ๋าก็มีทั้งไปซื้อดอกไม้ค่ะ แล้วก็ไปซื้อชุดนักเรียน คุณเห็นใช่ไหมว่าน้องใส่ชุดนักเรียน น้องใส่เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขาอยากให้คุณแม่เนี่ยได้สัมผัสถึงยุคนั้นค่ะ ทุกคนค่ะว่าแต่น้องก็บอกนะว่าในยุคนั้นน้องก็เป็นเด็กที่ไม่ค่อยน่ารักสักเท่าไหร่ใด ๆนะคะ แต่เด็กในวันนั้นดูแลแม่ในวันนี้ได้แล้วนะ โอ้โห ความหมายลึกล้ำไหมแม่นะคะ ส่วนของขวัญค่ะ นุกก็คิดมาเป็นอย่างดีเลยนะคะ เลือกของขวัญที่เรียกว่ามีคุณค่าทางจิตใจนะทุกคนแล้วก็ที่สำคัญยังสามารถเอาไปต่อยอดได้ รู้ไหมว่าเขาซื้ออะไร
อ่าอยากรู้มากเป็นอะไรครับ
เอออยากรู้มากจริงๆใช่ไหมขอเสียงอยากรู้มากกว่านี้อีก เออ นะคะ น้องก็มีการซื้อทองให้กับคุณแม่นั่นเองค่ะ เพราะว่าคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ชอบออมทอง เออ ชอบเก็บเงินนะคะ เท่านั้นไม่พอมีให้คุณแม่แล้วยังมีให้กับคุณน้าและคุณป้าอีก โอ้โห เป็นยังไง แม่
จะเรียกว่าอบอุ่นนะ
อบอุ่นมากๆจริงๆนะคะทุกคนค่ะแล้วเขาก็ยังบอกอีกนะแต่แม่ก็บอกว่าโหนุกซื้อให้แม่แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะแต่เขาก็บอกว่าแม่ไม่เคยมีแบบนี้ก็โหก็เป็นทองแบบสวยๆเลยค่ะทุกคนค่ะเลิศมากจริงๆนะคะก็ขอให้ความกตัญญูของน้องนะที่มีต่อพระในบ้านแล้วก็มีต่อผู้มีพระคุณของน้องนะคะช่วยหนุนนำเนาะเป็นพลังบุญทำให้น้องทำอะไรก็ประสบแต่ความสำเร็จงานก็แบบเฮงๆปังๆเยอะแยะมากมายกันไปเลยทีเดียวซึ่งนะตอนนี้ก็เรียกว่าเยอะแยะเยอะอยู่จริงๆนะทุกคนค่ะส่วนผลงานของน้องเนี่ยนอกจากงานร้องเพลงใดๆแล้วก็ยังมีงานหนังค่ะทุกคนค่ะอย่างที่จะเข้าฉายเร็วๆนี้นะคะก็คือเรื่องปราณีเจ็ดกันยายนนี้ค่ะซึ่งไม่ได้ฉายแค่ในไทยนะจ๊ะพี่น้องสปป.ลาวก็จะได้ดูอีกด้วยเออแล้วนอกจากนี้ก็ยังมีปาชดะใช่ไหมเนี่ยไอ้มาที่แบบกำลังถ่ายทำกันอยู่เออเดี๋ยวได้ดูกันเมื่อไหร่นี่ก็รอติดตามกันละกันนะคะทุกคนค่ะเออจริงๆจะต้องบอกว่าน้องนุกเนี่ยเป็นคนที่ไม่หยุดพัฒนาตัวเองเลยถ้าคุณเห็นในโซเชียลของน้องนะวันหนึ่งเรียนบุคลิกภาพอีกวันหนึ่งไปแล้วเรียนร้องเพลง
ครับ เออ
<laughs> ไหนจะเรียนการพูดการแสดงเรียนแบบอีกเยอะแยะมากมายเลยเนาะแฟนๆก็น่ารักมากก็เรียกว่า support ทุกๆการเดินทางของน้องจริงๆไม่ว่าน้องจะไปถ่ายหนังไปทำอะไรไปร้องเพลงใดๆก็จะมีแฟนๆเนี่ยแหละค่ะที่คอยเป็นกำลังใจให้เนาะเพราะฉะนั้นแล้วก็อย่างที่บอกงานเยอะงานแยะขนาดนี้ดูแลสุขภาพด้วยนะเออไม่อยากให้ป่วยเพราะป่วยทีนึงการเป็นนักร้องนี่โอ้โหพอถ้าป่วยทีนึงอ่ะแม่มันจะเรียกว่ากระทบกับแบบงานด้วยกระทบกับสุขภาพด้วยไงก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีด้วยนะจ๊ะ
อ่า
Okay.
อ่ามาพูดถึงความปังกันต่อดีกว่าครับทันกับสาวคนนี้นะ